เป็นหนึ่งในหลายๆคดีปริศนาที่โด่งดังพอๆกับคดีกรณีสวรรคตของรัชกาลที่แปด การสังหารหมู่นักศึกษาในวันที่ หก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ยังไม่สามารถหาคำตอบของคดีและสาวไปถึงตัวผู้บงการตัวจริงได้ โดยเฉพาะคดีเพชรซาอุ ซึ่งไม่สามารถที่จะสืบหาหรือสาวไปถึงตัวผู้ครอบครองเพชรตัวจริงได้ เพราะผู้ครอบครองเพชรตัวจริงได้รับความคุ้มครองทางกฎหมายอาญาบางมาตรา หลังจากที่นายเกรียงไกรเตชะโม่ง อดีตคนงานในพระราชวังซาอุดิอาระเบีย ได้ลักลอบนำเครื่องเพชรของกษัตริย์ไฟซาลแห่งราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียออกนอกราชอาณาจักรซาอุโดยนำเพชรใส่ในผลแอปเปิลมายังประเทศไทยและนำมาฝังไว้ในบ้านของตนเองที่จังหวัดลำปาง ต่อมาพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศยศในสมัยนั้นได้ติดตามจับกุมตัวนายเกรียงไกรได้ พร้อมกับนำเครื่องเพชรมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน แต่ว่าพลตำรวจเอกสนองวัฒนวรางกูลซึ่งเป็นบุคคลที่ชอบดูเครื่องเพชรและของโบราณเป็นงานอดิเรก เห็นเครื่องเพชรชุดนั้นจึงนำไปบอกพลตำรวจเอกสวัสดิ์อมรวิวัฒน์กับพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์ผู้ช่วยอธิบดีและอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นว่าเพชรชุดนั้นเป็นของแท้แน่นอนจึงแอบไปขโมยเครื่องเพชรของราชวงศ์ ต่อมาเมื่อถึงการส่งมอบเครื่องเพชรคืนให้กับราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียผลปรากฏว่าอีกครึ่งหนึ่งของจำนวนที่ส่งคืนให้กับราชวงศ์ซาอุเป็นเครื่องเพชรของปลอมและมีการสร้างพยานเท็จเพื่อใส่ร้ายพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศโดยจ้างวานให้นายสันติศรีธนขันธ์เป็นพยานเท็จใส่ร้ายว่าพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศเป็นผู้ยักยอกเอาเครื่องเพชรไปจำนวนหนึ่ง จึงทำให้นายตำรวจคนสนิทที่ใกล้ชิดกับพลตำรวจตรีชลอเกิดเทศปฏิบัติการลักพาตัวภรรยาและลูกของนายสันติไปสังหารโหดโดยที่พลตำรวจตรีชลอไม่ทราบเรื่องจนกลายเป็นข่าวดังคึกโครมในสมัยนั้นและพลตำรวจตรีชลอถูกจับกุมในที่สุด เครื่องเพชรส่วนหนึ่งที่ขโมยไปจากทีมสอบสวนของพลตำรวจตรีชลอได้นำไปมอบให้กับภรรยาของพลตำรวจเอกแสวงธีรสวัสดิ์และบางส่วนของเครื่องเพชรโดยเฉพาะเพชรสีน้ำเงินหรือเพชรบลูไดมอนด์เป็นเพชรที่มีความบริสุทธิ์และมีน้ำงามมีสารโบรอนเมื่อฉายแสงเลเซอร์ไปบนเพชรบลูไดมอนด์แล้วจะมีรอยสลักของพระนามราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียเอาไว้ ซึ่งพลเอกเปรมได้นำไปถวายให้กับสมเด็จพระราชินีและได้ครอบครองมาจนถึงทุกวันนี้จนเป็นที่นินทาของประชาชนชาวไทยทั่วไปที่ได้ทราบเรื่อง นักการทูตของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียสามคนได้ทราบเรื่องการสูญหายไปของเครื่องเพชรจำนวนหนึ่งซึ่งยังไม่ได้กลับคืนมาทั้งสามจึงได้เดินทางมาประเทศไทยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แต่ทางราชวงศ์ไทยทราบเรื่องจึงสั่งให้พลตำรวจโทสมคิดจัดทีมสังหารไปทำการอุ้มตัวนักการทูตซาอุทั้งสามคนโดยการฆ่ารัดคอแล้วนำไปทิ้งที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีตามที่ปรากฏเป็นข่าวเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังจากการเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมนักการทูตซาอุทั้งสามคนทำให้นายมูฮัมหมัดอารูเวลีนักธุรกิจเชื้อพระวงศ์ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นเพื่อนของนักการทูตซาอุทั้งสามคนได้เดินทางมายังกรุงเทพมหานครเพื่อสืบหาความจริง โปรดติดตามรับฟังคดีเพชรซาอุตอนที่สองตอนต่อไปท่านสามารถติดตามเกร็ดการเมืองได้ในแฟนเพจของ Facebook และ Channel YouTube ในชื่อเกร็ดการเมือง เกร็ดการเมืองกับนายข้าวเหนียวมะม่วง คดีเพชรซาอุตอนที่สอง ต่อมาเมื่อกษัตริย์ไฟซาลแห่งราชวงศ์ซาอุดิทราบเรื่อง จึงได้ให้นายมูฮัมหมัดอารูเวลีนักธุรกิจเชื้อพระวงศ์ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นเพื่อนของนักการทูตทั้งสามได้เดินทางมายังกรุงเทพมหานครเพื่อสืบหาเครื่องเพชรบลูไดมอนด์ที่ตกไปอยู่ในการครอบครองของราชวงศ์ไทยณกรุงเทพมหานครประเทศไทยโดยนายมูฮัมหมัดอาลูเวลีได้เดินทางมายังกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อสืบหาและตามหาเครื่องเพชรชุดดังกล่าวโดยเฉพาะเพชรบลูไดมอนด์ แต่ตัวเขาได้ถูกลักพาตัวและถูกสังหารโหดโดยทีมสังหารของพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม แต่หนึ่งในทีมสังหารไม่กล้านำศพไปทิ้งเอง พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมจึงใช้ให้นายตำรวจซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของตนสองคนไปจัดการศพโดยตอนที่ยกศพลงจากรถลูกน้องสองคนนี้เห็นแหวนและหัวเข็มขัดทองคำประจำราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียพร้อมทั้งกระเป๋าเงินจึงแอบหยิบเอามาเป็นของตน คดีการสังหารนักการทูตซาอุดิอาระเบียทั้งสามคนและการสังหารโหดนายมูฮัมหมัดอัลเวลีทำให้ราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียไม่พอใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นทางการซาอุดิอาระเบียจึงลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตจากระดับเอกอัครราชทูตเหลือเพียงแค่ระดับอุปทูตเท่านั้นและลดระดับความสัมพันธ์ระหว่างประมุขแห่งรัฐทั้งสองประเทศพร้อมทั้งการตอบโต้ทางเศรษฐกิจโดยการตัดโควต้าการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยหลายรายการเป็นจำนวนมหาศาลทั้งข้าวสารเสื้อผ้าสิ่งทอและอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากรวมไปถึงการงดออกวีซ่าทำงานให้กับแรงงานไทยที่จะไปขายแรงงานณประเทศซาอุดิอาระเบียและรวมไปถึงการลดโควต้าการเดินทางของชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปแสวงบุญที่นครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียและงดเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพมหานครไปยังกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย จนทำให้ผู้ที่ต้องการจะเดินทางไปติดต่อธุรกิจณประเทศซาอุดิอาระเบียจึงจำเป็นต้องเดินทางไปต่อเครื่องบินตามเมืองต่างๆที่มีเที่ยวบินตรงไปกรุงริยาดได้เช่นนครมุมไบของอินเดียนครการาจีของปากีสถานเป็นต้น จากปัญหาการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียทั้งในระดับรัฐและระดับราชวงศ์ ที่ย่ำแย่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในหลายๆด้านเป็นเวลาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ไทยต้องสูญเสียเม็ดเงินทางเศรษฐกิจและโอกาสอีกมากมายที่จะได้จากซาอุดิอาระเบียเป็นจำนวนนับหลายๆพันล้านบาทและตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของความมืดมนทางคดีซึ่งไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายได้จากการที่ทางการไทยไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าจะเอาเครื่องเพชรอีกครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องเพชรของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียที่ตกอยู่ในการครอบครองของไทยมาคืนได้เมื่อไหร่ จนกระทั่งสมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรซึ่งมีความคิดที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียทั้งในระดับรัฐบาลและระดับราชวงศ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียและประเทศซาอุดิอาระเบียขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรวมทั้งฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจอีกด้วย โดยการที่พันตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นรัฐบาลและเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น จะสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์กับซาอุได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้ต้องมีการตามหาเพชรบลูไดมอนด์ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องเพชรที่หายไปมาคืนแก่ราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียอีกครั้งหนึ่งด้วย โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไป ในคดีเพชรซาอุตอนที่สามตอนจบ ท่านสามารถติดตามรับฟังเกร็ดการเมืองได้ที่ Channel YouTube และแฟนเพจในชื่อเกร็ดการเมือง เกร็ดการเมืองกับนายข้าวเหนียวมะม่วง คดีเพชรซาอุตอนที่สามตอนจบ เนื่องด้วยการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตของซาอุดิอาระเบียที่มีต่อประเทศไทยทั้งในระดับรัฐบาลและระดับราชวงศ์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจกับประเทศไทยเป็นจำนวนมหาศาลจากการสูญเสียเม็ดเงินที่จะได้จากซาอุดิอาระเบียจนกระทั่งมาถึงสมัยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้พยายามรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียขึ้นมาอีกครั้งจึงได้ส่งมือปราบฝีมือดีชื่อพลตำรวจโททวีสอดส่องไปสืบค้นจนได้ตัวคนร้ายที่สังหารนักการทูตซาอุดิอาระเบียทั้งสามคนและคนร้ายที่สังหารนายมูฮัมหมัดอัลลูเวรีได้พร้อมทั้งแหวนและหัวเข็มขัดทองคำประจำราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียส่งกลับคืนไปยังทางการซาอุดิอาระเบีย ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งได้รับความไว้วางใจจากทางการประเทศซาอุดิอาระเบียและรัฐบาลไทยได้พบของกลางเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่งและได้ส่งมอบให้กับทางการซาอุดิอาระเบียดูแล้วแต่ทางการซาอุดิอาระเบียได้บอกว่าถ้าได้เพชรสีน้ำเงินหรือบลูไดมอนด์คืนพร้อมกับทำพิธีส่งมอบก็จะเป็นการดีและความสัมพันธ์ระหว่างไทยซาอุดิอาระเบียก็จะกลับฟื้นคืนมาอีกครั้งจึงทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฝ่ายปกครองทุกยุคทุกสมัยได้ทุ่มเททั้งงบประมาณเวลาและสรรพกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะนำของกลางมาคืนให้กับทางราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียและเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองประเทศอีกครั้งหนึ่งโดยทางท่านรองกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เคยประกาศไว้ว่าใครที่ครอบครองเพชรซาอุหากต้องการจะส่งคืนเพชรสามารถใส่ห่อส่งคืนได้ที่กองสอบสวนคดีพิเศษโดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีความผิดเพราะคดีขาดอายุความแล้วถึงแม้ว่าท่านจะครอบครองไว้ก็ไม่สามารถทำให้รวยเพิ่มขึ้นตรงกันข้ามหากเรานำไปคืนแก่เจ้าของของเขาทางซาอุอาจจะทำให้คนไทยได้กลับเข้าไปทำงานหรือให้คนซาอุมาเที่ยวประเทศไทยเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมหาศาลแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือศักดิ์ศรีของชาวไทยที่จะไม่ให้ใครมาว่าได้ว่าเป็นคนขี้โกง คำประกาศของท่านรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคงไม่มีผลมากนักเพราะคงเหลือแต่เพียงเพชรบลูไดมอนด์ซึ่งเป็นเพชรเม็ดใหญ่ของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียเป็นเพชรที่มีคำร่ำลือเรื่องอาถรรพ์ว่าเพชรบลูไดมอนด์หรือเพชรสีน้ำเงินผู้ใดที่ไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงแต่ได้ถือครองไว้จะพบกับความวิบัติซึ่งเป็นที่น่าสงสัยว่าเพชรบลูไดมอนด์อยู่ในการครอบครองของบุคคลในราชวงศ์ไทยดังนั้นพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นจึงไปเจรจากับทางการซาอุดิอาระเบียเรื่องเพชรซาอุว่า ทางการซาอุดิอาระเบียจะยอมยกโทษทั้งหมดที่ผ่านมาขอเพียงแค่ส่งมอบคืนเพชรบลูไดมอนด์และเครื่องเพชรแท้ชุดที่เหลือให้กับทางการซาอุดิอาระเบีย ซึ่งพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรได้เจรจากับทางฝ่ายราชวงศ์ไทยว่าถ้าหากฝ่ายราชวงศ์ไทยได้พระราชทานเครื่องเพชรคืนให้กับทางราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียแล้วทางพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรก็จะขอพระราชทานเครื่องเพชรน้ำงามที่สุดเท่าที่จะหาได้ในโลกใบนี้พระราชทานคืนให้กับทางพระราชินีและราชวงศ์ไทยโดยจะซื้อเครื่องเพชรชุดใหม่ที่มีน้ำงามกว่าบลูไดมอนด์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันแต่พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรได้ถูกตอบปฏิเสธจากทางราชวงศ์ไทยและได้กลายมาเป็นหนึ่งในชนวนเหตุสำคัญในการกำจัดพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรให้พ้นไปจากเวทีการเมือง ท่านสามารถติดตามรับฟังเกร็ดการเมืองได้ที่ Channel YouTube และแฟนเพจในชื่อเกร็ดการเมือง